สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Yamishiro Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการตัดเส้นนะครับ ว่าตัดยังไงนะครับผมนะ ก็คือการตัดเส้นเนี่ยนะครับนะ การตัดเส้นเนี่ยมันก็คือการทำให้ตัวของเส้นนะครับ ที่เราร่างไว้เนี่ยนะครับ มีความละเอียดที่มากขึ้นนะครับนะ มีความละเอียดที่มากขึ้นเนาะ ก็คือปกติโดยปกติแล้วเนี่ยเทคนิคการร่างเส้นของเพื่อนๆเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนก็ร่างรก บางคนก็ร่างแบบผมนะครับนะ ก็คือแบบผมเนี่ยก็คือจะเป็นการร่างแบบว่าที่ไม่ไม่ได้รกมากเออคืออะไรนะ วิธีวาดของผมนะ ผมก็ตอนแรกมันก็รกแหละ แต่ทีเนี้ยก็ลบลบลบแล้วก็แต่ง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 เรื่อยๆนะครับ จนมันเกิดเป็นเส้นแบบนี้ขึ้นมานะครับนะ เส้นนะมันตัดไม่ยากหรอกนะครับ ก็คือการมันก็เป็นการร่างทับเส้นเดิมแบบให้มันละเอียดมากขึ้นเนาะนะครับ ปากกาที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นปากกา G Pen จะดีกว่านะครับ G Pen นะ เห็นไหมตัวนี้ G Pen นะครับ G Pen เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหม ลักษณะเส้นมันจะประมาณเนี้ยนะ ลักษณะเส้นประมาณนี้ถ้าเรากดเยอะอ่าถ้าเรากดเยอะเส้นก็กว้างนี่ผมปรับ ก็ปากกาที่ผมแนะนำให้ใช้ในการตัดเส้นนะ ก็จะเป็น G Pen นะครับ G Pen หรือ Real Pen ก็ได้นะครับ Real G Pen อันนี้มัน อันนี้มันเส้นมันแบบมันเหมือนดินสออ่ะเออมันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อ่ะก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะนะครับ การตัดเส้นเนี่ยมันก็คือการร่างทับเส้นเดิมแหละ มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัวของเส้นตัดเนี่ยมันจะมีจุดที่เป็นเงานะครับ มีที่แสงมันไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ผมอะตัดเส้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีตัวของสีนะครับ สีแปลกๆนะครับ ปนปนเข้ามาใน ตัวของเส้นตัดด้วยอันนี้นะครับ อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นตัวของรอยยับเนาะ แล้วทีนี้เราอยากจะให้ตัวของ ไอ้รอยยับพวกเนี้ยมีสีที่กลมกลืนกับตัวของสีชุดนะครับ เราก็เลยต้องทำเส้นตัดให้เนี่ยให้มันกลายเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อความเขาเรียกว่าอะไร เพื่อความแบบว่าเพื่อความกลมกลืนนะครับกับสีชุดเนาะ ก็คือส่วนใหญ่อะรอยรอยยับรอยยับของชุดนะ ผมแนะนำอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ รอยยับของชุดเนี่ยผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยตัดเป็นเส้นดำแบบโดยตรงเลยนะ ตัดเส้นลงข้างในอย่างเงี้ยนะครับ ตัดเส้นลงข้างในอย่างเงี้ยโดยตรงเลย เพราะเนื่องจากว่า ถ้าตอนเวลาเรา ลงลงงานจริงเนี่ย เวลาเราลงงานจริงเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเส้นตัดของเราเนี่ยมันดันเข้มเกินไป อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับสีชุดของเราเนาะ ถ้าสีชุดของเรามันเป็นสีดำหรือว่าสีที่มันสีที่เข้มอะนะครับ พวกเส้นตัดอะไรพวกนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากใส่เข้าไปเพื่อนๆก็ใส่ได้นะ พวกรอยยับ ถ้าเกิดว่าเป็นชุดสีขาวๆนะครับ แบบเป็นชุดทีมสีขาวแบบของผมเนี่ย เพื่อนเนี่ยตัดแบบบางๆจะดีกว่านะครับ เส้นที่มันไม่ค่อยหนามาก มันมันจะกลมกลืนกว่าเนาะ ตัวของเส้นตัดเนี่ยมันจะมีนะครับจุดที่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่า เอ่อ เส้นตัดของผมเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดที่ บางจุดก็เส้นบางนะครับ บางจุดก็เส้นหนา นะ เพื่อนๆก็จะเห็นอย่างนี้ใช่ไหมนะ เราไม่ต้องทำ เราก็ต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าทำไมบางจุดมันต้องเส้นหนา ทำไมบางจุดมันต้องเส้นบางๆนะครับ อ่า ก็ประมาณว่าถ้าเส้นหนานะครับ มันจะหนานะครับ ต่อเมื่อตรงนั้นนะครับ เป็นจุดที่แสงไม่สามารถเข้าถึงได้นะ เป็นจุดที่แสงไม่สามารถเข้าถึงได้ ดังนั้นแล้วเนี่ย ตัวของเส้นตัดนะ หนานะครับ เพื่อให้มันมีมิติของแสง นะครับ โดยเฉพาะจุดที่เป็นคอตรงนี้เนี่ย หงอนคอตรงหูตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องหนาเป็นพิเศษเลยนะ จุดที่เป็นส่วนตรงนี้เนี่ยมันต้องเข้มนะครับนะ ในความในมุมมองของผมนะ เพราะว่า เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราเนี่ยตั้งต่อให้เราตั้งแสงเข้ามาทางขวามือ แต่เป็นซ้ายมือตัวละครน่ะนะครับ ยังไงตรงเนี้ย <laughs> นะ ตรงนี้เนี่ย แสงนะครับ มันเข้าไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยต้องกลายเป็นเส้นที่หนาแบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่า นี่อย่างนี้นะครับ อ่า เส้นมันจะหนาๆอย่างนี้เนาะ นะครับ นะ เส้นมันจะหนาอย่างนี้ ยังสุด แล้วก็พวกส่วนที่เป็น เอ่อ จุดตรงคอตรงนี้ อ่ะ ก็ต้องหนา นะครับ นะ ก็ต้องหนา นะ รายละเอียดของเส้นตัดในอย่างตรงแขนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แขนตรงนี้เหมือนกันเรา เหตุผลที่เราตัดให้มันเข้มขึ้น เพราะเนื่องจากว่าให้เราเนี่ยแยกออกนะครับ ตรงนี้นะ แสงมันเข้าไม่ถึงแล้ว ตรงนี้มีตัวของแขนเสื้อนะ มา มาบังแสงไหม แขนมันก็เลยเข้า เอ่อ ตรงนี้มันเลยเข้าไม่ถึง แสงเลยเข้าไม่ถึง มันก็เลยต้องตัดหนาอย่างนี้ไว้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ คือ เป้าหมายของการทำให้เส้นหนาอย่างเงี้ย ก็คือเป็นจุดที่แสงเข้าไม่ถึงนั่นเองนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ แสงเข้าไม่ถึงตรงไหนเราก็ตัดนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวละครเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะ อย่างเช่นใส่พวกชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยนะครับ นะ ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย หุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ส่วนขอบๆนะครับ ส่วนขอบๆทั้งหมดเลย ต้องเข้มนะ เส้นก็ต้องหนาด้วยนะครับ หนาตามไปด้วยเนาะ เส้นอยู่แค่จุดไม่กี่จุดหรอกนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องทำให้มันอ่อนเข้าไว้นะ ต้องให้เส้นมันจางเข้าไว้ นั่นก็คือเส้นผมนั่นเองนะครับ เส้นผมเนี่ยจุดที่มันจำเป็นต้องหนานะครับ มันก็จะเป็นจุดข้อต่อตรงนี้แหละ นี่แหละ เนี่ยจุดตรงเนี้ย เนี่ย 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 ตรงเนี้ย ที่ ตัวของเส้นตัดเราต้องหนานะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ทำไว้ เพราะเนื่องจากว่า เอ่อ ผมเนี่ยมาเก็บงานรายละเอียดตัวของ ปลายตรงเนี้ยทีหลังนะครับ มาทีหลังเนาะ เทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยาก อ่า ตัวของเส้นผมเนี่ยนะครับ วิธีเนี่ยตัดเส้นเนี่ย จุดที่เป็นตรงนี้เนี่ย จะเงาเป็นพิเศษนะครับ นี่จุดข้อต่อระหว่างเส้นผมไปอีกเส้นหนึ่งโยงไปอีกเส้นหนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ย นะ มืดๆดำๆอย่างเงี้ย เนี่ยตรงส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับ ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรเส้นตรงเนี้ยโดยปกติแล้วทั่วไปมันก็ต้องหนานะเออมันก็ต้องหนาสักนิดนึงให้พอรู้ว่าเอ้ยจุดตรงเนี้ย มันแสงเนี่ยมันเข้าไม่ถึงนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับนี่ประมาณนี้ นะครับนี่ประมาณนี้เห็นไหมแสงมันเข้าไม่ถึงนะครับเพราะตรงเนี้ยมันเป็นจุดอับแสงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวละครตัวนี้นะครับผมกำหนดแสงเนี่ยเข้าทางขวามือแต่เป็นซ้ายมือผมนะครับขวามือตัวละครซ้ายมือผมนะครับมันก็แสงเนี่ยมันก็จะมาจุดนี้นะครับนี่ผมเข้าลูกศรให้ดูเลย แสงมันจะมาจุดนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยของผมตรงนี้นะครับผมจะ ตัดบางๆไว้นะครับนะตัดบางๆไว้พอเราลงเงานะครับลงเงาที่เป็นเงาขาวๆเนี่ยนะครับตัวของเส้นตัดของเราจะ มันจะไม่เด่นเกินเนาะนะครับมันจะไม่เด่นเกินไปนะครับเนาะโอเค ตัวของเส้นตัดที่ตรงไหนเข้มตรงไหนไม่เข้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็น่าจะรู้กันแล้วว่าตรงไหนเข้มตรงไหนไม่เข้มส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะครับส่วนที่เป็นเสื้อผ้านี่ก็เป็นแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับเทคนิคของแต่ละคนเลยบางคนก็ตัดหนาบางคนก็ตัดบางแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยบางทีคือเสื้อผ้าที่มันมีรอยยับเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ตัดเส้นเลยนะครับเหตุผลที่ไม่ได้ตัดเส้นก็คือจะผมเนี่ยจะไปลงสีดิบเอานะครับไปลงดิบเอาเลยนะก็คือผมจะปล่อยโล่งเงี้ยไว้อะนะปล่อยโล่งๆแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือผมลงดิบนะอันนี้ลงดิบลงดิบลงลงลงเขาเรียกว่าลงดิบนะครับโดยที่แบบไม่มีเส้นตัดเลยนะครับแล้วก็พอเราลงสีไปแล้วเราก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดที่เป็น เอ่อเส้นตัดอีกทีนึง นะครับนะเส้นตัดอีกทีนึงถ้าให้อธิบายมันก็จะยาวนะครับเดี๋ยวไว้สอนลง เอ่อสีเสื้อผ้าเดี๋ยวผมจะมาสอนแล้วกันนะครับมันยาวนะเนื้อหามันยาวส่วนที่เป็นตรงนี้นี่เป็น อันนี้ก็เป็นเทคนิคของตัวผมเองนะครับเป็นเทคนิคของตัวผมเองเส้นเนี่ยบางคนเนี่ยมีปัญหานะครับนะบางคนบางคนเนี่ยมีปัญหาเวลาตัดตัดเส้นไปเนี่ยนะครับแล้วตัวของเส้นเนี่ยมันไม่ตรงนะครับเส้นไม่ตรงบ้างบิดเบี้ยวบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่า วิธีทำยังไงนะครับตัดเส้นยังไงให้มือเราเนี่ยมันนิ่งที่สุดนะครับแล้วเวลาสมมุติว่าเวลาเราซ้ำซ้ำจุดเดิมเนี่ยซ้ำจุดเดิมนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะร่างร่างไม่ตรงกันอย่างนี้นะครับขีดไม่ตรงกัน เห็นไหมนะครับขีดมันขีดมันขีดบางทีเราจะซ้ำเส้นเดิมมันไม่ตรงเลยวะอะไรเงี้ยนะก็เออในการใช้มือในการวาดเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือวาดแบบใช้ข้อมือ นะ ตัดแบบใช้ข้อมือกับการวาดแบบใช้ทั้งแขนนะการการวาดแบบใช้ข้อมือคืออะไรส่วนใหญ่ในการวาดในการใช้ข้อมือของผมนะผมจะใช้เป็นการปัดแบบนี้มากกว่า นะครับเห็นไหมเป็นการปัดแบบนี้นะครับ อันนี้คือการวาดแบบข้อมือ อันนี้เป็นการวาดแบบใช้ข้อมือนะ เห็นไหม มันจะเป็น มันจะเป็นการปัดแบบนี้นะครับ อ่ะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยอ่ะ เออ ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยจนกว่าแบบมันจะชินอ่ะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนกว่ามันจะชิน มันจะชิน คือผมเป็นคนที่ถนัดปัดจากขวาไปซ้ายไง แต่ว่าไม่ถนัดจากปัดซ้ายมาขวาเห็นนะ ไม่ได้เลย เห็นไหมมั่วไปหมดเลย <laughs> เห็นนะ เออ นะ ไอแบบเนี้ย คือการ คือการฝึกแบบเนี้ยนะครับ มันเอาไว้ฝึก เอ่อ วาดเส้นผมดีๆเลยนะ เป็นการฝึกไว้ใช้วาดเส้นผมเลยนะครับ นะ น้องๆก็ถ้าคนไหนที่รู้สึกวาดแล้วแบบโอ้เส้นแม่งเบี้ยว เส้นมันไม่ตรงเลย ขีดยังไงก็ไม่ตรงกันเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาฝึก เนี่ย มาฝึกปัดข้อมือแบบนี้นะครับ ฝึกไปก่อนนะครับ เพราะว่าการวาดเส้นผมเนี่ย การวาดเส้น การวาดเส้นผมเนี่ยนะครับ นะ มันต้องใช้ข้อมือเนี่ยเป็นหลัก ถ้าเราใช้ทั้งแขนเนี่ย เส้นผมเนี่ยมันก็เบี้ยวแน่นอนนะครับ นะ คือการวาดแบบใช้ทั้งแขนเนี่ย มันจะเป็นการวาดที่เอาไว้ใช้ลากอะไรที่มันยาวๆมากกว่า โดยที่ปกติแล้วองศาข้อมือเราเนี่ย องศาข้อมือเราถ้าเราวาดเนี่ย มันก็แค่ประมาณนี้เองเนี่ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เออ เนี่ย ประมาณเนี้ย นี่คือการวาดตวัดนะ การวาดตวัดหรือว่าการขีดแบบการใช้ข้อมือในการขีดนะครับ ทีนี้เนี่ยการขีดแบบใช้ทั้งแขนเนี่ย มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เราสามารถขีดเส้นยาวๆให้ตรงได้ เห็นนะ อันนี้คือการวาดทั้งแขนนะครับ ลากไปทั้งแขนเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องกักข้อมือไว้นะครับ นะ เนี่ยเห็นนะ ไอ้อะ โอ้เส้นลวนเลย การวาดแบบทั้งแขนเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเอาไว้ใช้วาด เอ่อ ใช้ มันจะเอาไว้ใช้วาดเส้นผมที่มีความยาวนะครับ เป็นหลักเลยนะ เส้นผมที่มีความยาว เส้นผมที่เราต้องการตัดแบบยาวๆอย่างนี้นะครับ นี่ สมมุตินี้เป็นผม สมมุตินี้เป็นผมนะครับ อันนี้ อันนี้สมมุตินี้เป็นผม อ่า เราก็ตัดอย่างนี้ไปนะครับ เห็นนะ เออ นี่ สมมุตินะ สมมุติเป็นผม ปึ๊บ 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 อ่า เห็นนะ นี่แหละนะครับ อันนี้คือจะเป็น อันนี้คือจะเป็นการขีดเส้นนะครับ โดยการใช้ทั้งแขนในการขีดนะครับ ทีเนี้ยการขีดแบบ การขีดแบบตวัดมือเนี่ยนะครับ มันก็จะเหมาะในการวาดประเภทแบบหน้าม้าอะไรอย่างนี้เนาะ นะครับ มาอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือการใช้แค่ข้อมือนะครับ อันนี้ใช้แค่ข้อมือนะ แขนผมไม่ได้ขยับเลยนะครับ ข้อมืออย่างเดียว อ่า ผมข้างหน้าครับ ปึ๊บ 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 อ่ะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือการวาดแบบข้อมือที่บอกนะครับ การ การตัดเส้นนะครับ การ การตัดเส้นผมเนี่ยนะครับ โดยการใช้ทั้งแขนเนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือใช้ทั้งแขนเลย อ่า นี่มันก็จะเหมาะกับเส้นผมยาวๆอย่างนี้ เออ อันนี้ทั้งแขนนะครับ ก็คือเวลาตัดเส้นเนี่ยผมแนะนำว่าอย่านะครับ อย่าพยายามฝนนะครับ อย่าพยายามฝนมันอย่างแบบเนี้ย ฝนแบบเนี้ย เนี่ย อย่าพยายามฝนแบบนี้นะครับ เวลาตัดเส้นเราอย่าพยายามฝนนะครับ ถ้าเราลากปิดครั้งเดียวได้เราก็ทำเลยนะ อย่าพยายามลากฝนเนี่ย เราลากปิดได้อย่างเงี้ย เราก็ทำเลยนี่ เห็นไหมนี่ข้อไม่แข็งเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ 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 ลากยังไงก็ไม่ตรงนะครับ อันนี้คือปัญหาคือเรากดปากกามาก เออ เราปรากฏกดปากกาเนี่ยแรงเกินนะครับ ให้เราค่อยๆนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม เราก็ค่อยมาแต่งเส้นทีหลังนะครับ ปึ๊บ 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 นี่ ไม่ตรงเราก็รีรีนะครับ อ่า ฝึกเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย วิธีการตัดเส้นตัดเงี้ยให้มันตรงนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ ส่วนที่ อันนี้คือจะเป็นอย่างที่บอกนะครับ เป็นรูปที่ตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ นะ ส่วนย้ำอีกทีนึงนะครับ เส้นตัดเนี่ย ถ้าจุดไหนนะครับ แสงเข้าไม่ถึงนะครับ เราก็ค่อยทำให้มันเป็นดำๆอย่างนี้นะครับ ทำให้เส้นหนาแบบนี้เนาะ นะ อย่างตัวของคอนะครับ อ่า เส้นผมจุดที่เป็นแบบตรงนี้นะครับ ก็พยายามทำให้เข้มไว้นะ ถ้าเกิดว่าแสงมันเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วแต่คนนะ แล้วแต่เพื่อนๆนะ นะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยาก ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำไม่เป็นไร ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะ แต่มันก็อาจจะไม่มีมิตินะครับ อย่างแขน อย่างผิวอะไรอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้ก็ เป็นเส้นตัดที่ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ รูปร่างหน้าตามันก็จะออกมามาประมาณนี้นะครับ การตัดเส้นก็มีประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ